สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสาวตะหม้อค่ะบ่เอาหน้าคนดอก
ไม่กินบ่อย
มันกินเลยอันอันนั้นยังบ่กินเลยให้แม่
มาเด้อค่ะเด้อมากินแจ่วฮ้อน กับนางน้อย
อ่า
พี่เบลเอามาม่าให้แม่ถิ่นลวกให้แม่นี่
เบิ่งเนื้อดูค่ะพี่น้อง
เนื้ออันนั้นได้
จักกิโลนะนุ้ย
พี่เบ ล เอามาม่าให้แม่ถิ่นลวก
เนื้อนี่สามกิโล แจ่วนี่ก็เฮ็ดเองนะคะแจ่วเพียคมโคมๆน้องคนจักกิโล
คน คนหาใกล้ร้อยกิโลแล้วค่ะ คนหาใกล้ร้อยกิโลแล้วค่ะ
อันนี้นางสาวสวย
นางนางน้อยนะคะบอกแม่สวย
อัน เนื้อกับพลอยพลอย พลอยแท้
อืม
นางน้อยเด้อค่ะใกล้ร้อย
ใส่คำว่าพ่อยนะก็คือ เนื้อประสดเด้อค่ะเด้อพ่อยบ้านนางน้อยก็คือ
นี่ค่ะ
นุ่มอันภาษาไทยค่ะก็เอิ้นนุ่มนี่แหละค่ะ เพื่อนน่ะเพื่อนว่าเนื้อมันยากเพื่อนละประสดว่าพ่อย
เก้าอี้นี่
ฮอทดอกสำหรับลูกหลานอันนี้
เหมือนวัวอายุเหมือนวัวอายุร้อยปี
ให้ปู่นั่ง ให้ปู่นั่ง
ให้ปูนั่ง
อืม
ค่ะ
ให้ปูนั่ง
อันนี้ก็อูกระปูค่ะ เห็นบ่คะ
แม่กินลวกแล้วพ่อเอา
<laughs> กินเรียบร้อยแล้ว
ป้าติ๋มยังไม่อยู่
มาได้ค่ะมาแซฟน้ำกันมานี่
เอาไหม
พี่เบลสวัสดีค่ะ
หนูก็เดินไปทำเองวาง เออเอาแล้วเต้
แบบนี้แหละค่ะ สิเป็นอนอัวอนอัว สีสันและรสชาติ อยากยาบอีหลีเนื้อค่ะ <laughs> มันต้องมักไว้จังหน่อยตะกี้เขามักอย่างนะ ใส่เหล้าขาวใส่ไข่
ได้มันใส่เนื้อนี่
ซื้อ
ทรงคือเป็นอะไรวะ
แต่กระแซบอยู่ถ้ายำได้ มันติดมัน
ใช้คำว่าทหยำได้บอก
มันย่างเลยนี่
เออถ้ายำได้ ย่างแห้งหยาบแล้ว
บอกย่างให้นุ่มเลย ปิดมันไปนี่ครับ
มันเป็นเนื้อแกงกับเนื้อซี่โครงบอก
แดดร่มลมตกนะคะ บรรยากาศวันนี้ ขอบคุณคนติดตามรับชมเพื่อนต่างช่องทุกคนด้วยค่ะ ใกล้ละใกล้ละใกล้สิมีได้รายได้แล้ว ยอดซับหาลายเธอได้เป็นหมื่น แต่ยอดวิวไม่ได้ค่ะ บอกตรงๆ แล้วก็ช่วงหนึ่งหายไปสองเดือน
เพราะว่าขี้ค้านค่ะ
ครูแก้มช่องครูแก้มนะถูกยึดเลยนะ
เอาทำไม
คือไม่ลงคลิปติดต่อกันเป็นเวลาเท่าไหร่นี่แหละ
ซ่องเฮาแว่นถึงยึดแต่เพื่อ
จริงๆต้องกระตุ้นหน่อยนะ
เป็นปีละ เป็นปีละ
เสียดายนะครูแก้มเนาะก็เจ็กเกือบแปดพันซับเนาะ โอ้ยมันไม่ได้ได้มันไม่ได้ง่ายๆ ได้คนติดตามนี่ก็ได้
แล้วหมดนะ
ก็สีคือเนื้อบัฟใช่ปะ
เนื้อบัฟคืออย่าง
Buffalo you know
ไม่ไม่ใช่
เหรอ
you know buffalo
อาจจะเป็นเนื้อวัวนม เป็นไปได้
งัวนมที่เขาปลดเกษียณแล้ว
สีมันคือกำกำบับเลยครับ
กินเลยค่ะ ที่เราไปซื้อเนื้อกิโลเนื้อย่างนะยิ่งโหดกว่านี้
เอ้าเพิ่งลง ขึ้นอีกระเบาะ
น้ำมันเหรอ
เออขึ้นลงขึ้นลงเมื่อวานขึ้นเมื่ออื่น
อื่นจากบาท
ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้จะล้างมอเตอร์ไซค์อยู่
หกสิบ มือมือ
พี่น้องอันนี้เห็ดเองเด้อค่ะเด้อเบิ่งน้ำ
กันหากับเติมหาร้อยได้เหมือนกันยังบ่ได้เอาบัตรรูด
เจ็บปวดน้ำแก๊สนี่แหละครับ
เบิ่งพริกดูค่ะ
ขึ้นห้างเลยแก๊สเนี่ย
ได้การไหมน้ำจิ้ม ได้การอยู่น้องชายเพิ่นว่าได้การอยู่น้ำจิ้ม
แก๊สเลย
ด้วยการค่ะ
หน้าไปเติมนะแต่ก่อนสามแต่ก่อนสาม
พ่อผงชูรส
ความว่าได้การนี่นัวได้การเลยค่ะ
สามร้อยสามสิบ
พ่อผงชูรสค่ะ
ผงชูรสพอ
กว่าบาท ตีใส่ไปห้าร้อยแปดสิบประมาณทอนประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเดี๋ยวนี้ขึ้นสี่ร้อยแล้วครับ
มาแซบน้ำกันเด้อค่ะเด้อมานี่
สี่ร้อยไปซะ ให้ สกุล รอยางมาส่ง ขวดมันขึ้นอีก รถสี่ร้อยสิบห้านะฮะซื้อหัน
ถ้าแม่ไม่เท่าอยู่บ้านบอกว่าสี่ร้อยห้าสิบครับถ้าบ่เติม
อันนี้เนื้อที่เอามาย่างนั่นแหละค่ะ
รุ่นนะ
น่าสิแม่นอันนี้
เป็นปิ้งให้อัน
เพราะว่าถึงแล้วบ่ได้
หลานชายสุดที่รักเพิ่น
เพราะว่า
บ้านชายเขาเจ๊แขวเสีย
ลืม
เพิ่นเจ็บแข้ว
คืนเนี่ยเดี๋ยวนี้
ใบใบห้าร้อยนะลุงลือแต่ก่อนมันทอร้อยกว่าบาทเดี๋ยวนี้ใบห้าร้อยอ่ะทอนร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
นางน้อยสิอยากอิ่มอุกกระปูแล้ว
เดี๋ยวนี้นะครับขนาดไปเติมเองนะเนี่ย
ซื้อ ซื้อแก๊สทีแรก เติมร้อยสามสิบเก้าบาท
นี่พี่น้อง ฟดดีขนาด
ทีแรก
น้ำซุปนี่เราซื้อมาใช่ไหม
Yes
ซื้อมาได้น้ำซุปจากร้านดังชื่อดังของสกลนครบ่ได้ค่ะ
ไม่ ร้านดัง เออร้านชื่อดังของสกลนครทางออกไป
อืม
นาแก
เออทางออกไปอำเภอนาแก
ซื้อดังห้องดังนั่นบ่
ถ้าอยากถ้าอยากเข้าต้องวิ่งเข้าโฆษณาก่อนจะบอกชื่อร้าน
ใช่
เรียบร้อย เสียงตึงๆมาแล้ว
<laughs> แล้วก็สิให้ดอก พี่น้องมาเนี่ย
ร้านสองโมงครึ่ง
เอา
กินไปคุยไป
ตัวน้อยผมหย่องใครเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณโอ้นค่ะ
ก็ตัวน้อยผมหย่องหัวหน้าบอกครับที่ไหน
คุณโอ้นเด้อค่ะเด้อเพื่อนกำลัง ดิ้งกาแฟเออน้ำโอเลี้ยงน้ำซาอยู่
ประเพไทย
อืม น้ำหมักตูม
น้ำหัวปลาข้อครับ
<laughs> รีแลกซ์ค่ะยามแรง เนื้อกันยัง มันมันอันนั้นเองพี่น้องเอ้ยบ่อยากว้าว
เป็นยัง
มันจังเหลือ ตุนเลยอ้นตุนเลย
เดี๋ยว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 อ้นจะไปเฮ็ดให้กินครับ
อืม
เจ้าไหนพี่นี่
เริ่มต้นครับ
ในตลาดมั้งในตลาด
ฮะเจ้าใหม่บ่
ณตลาด
ฮะ
เขตเขตแรกทำแป๊ะ
ตลาด
ตลาดไหน
ตลาดกับแกฮะ
ตลาดกับเก
เออเจ้าครับ
แล้วตอนเช้านะเออ
เรื่องที่สามนะครับ
ไข่
ผมเป็นเจ้าที่เคยซื้อ
แรกทำแป๊ะนะ
เพื่อก็ตอกไข่ลงไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง
มัน มีอัน
ตามใจชอบ
ไปเบื้อง
คิดยังบ่ออกกับเนื้อย่าง
เพจที่ไอ้ที่มันเขาว่ามีปัญหา
มันมีสองเจ้าแล้วซื้อ
เนื้อจุ่มนี่แหละ
ออกมาแถลงข่าวนะซุ้มหมูที่เขาถ่ายทำ
ฟ้าฝั่งนี้
ได้เลย
อาหารที่คู่ควรกับคู่ครัว
ตรงข้ามมัน
ที่เขาบอกว่ามันติดไก่เห็นนั้นมันตีไก่
อาหารที่คู่ควรกับฐานะของเรา
กะทิ
เออ
เราจะมากิน
ที่จริงไม่แต่นะ
ฐานะใกล้ปลายเดือน
คนแซ่บ
เจ็บโจบอกเจ็บโจ
ยากมื้อนั้นกะ
มีคนซื้อให้กินไงนี่
อันนี้เขามาแข่งกับเจ็บโจกับไอ้หมอที่อย่างนี้นะ
แน่นอนค่ะ
<laughs> ก็เลยได้กิน
บอกครับตัวนั้นหมอล้วนซึ่งอย่างไรมันอย่าง
ขอบคุณลาว
ขอบคุณสุขุสุคนที่
นะ เจ็บโจแล้วกับหมออย่างนี้ของไอ้
เลี้ยงดูปูเสื่อ
ด็อกเตอร์เออเรื่องด็อกเตอร์นะครับนะ
ชีวิตน้อยๆ
แล้วแล้วเบิ่งนี่เบิ่งพวกไทยบ้านดิซิลี่
เออ
เป็นแบบนี้แหละครอบครัวนางน้อยค่ะค่ำมากะสิกินข้าว
พวก ล่างพวกเส้นล่างอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นอันนั้นโจกระเบื้องอยู่ครับ
เลิกงานมาเจอกันสุขุสุคน
มีบองไงเบิ่งคือบองพวก
ครับ
มื้อนี้นางน้อยก็กลับมา
อันนี้มันจะมีแบบด็อกเตอร์กับมันเส้นเส้นเดินตรงนี้
ยอด
ครับ
กินไปก็คุยไป
แล้วที่โตไปสองมื้อนะอีโบมันสิให้ตอนไหน
หืม
แล้วที่โตไปทำความสะอาดอีโบมันให้หรือยัง
เบิ่งดูพี่น้อง
มันยังบ่ได้หายมันยังบ่ได้โอนออกมา
นำคนมา
มันหูจักบัญชีตัวบอสจังสิโอน
ยังบ่ได้หู แต่ว่าเอาเงินสดได้บ่
มันเอาจังไหน
มันหาเงินสดหาย
มันยังไม่ได้ให้หรอ
กดเดือดดีขนาด
ยังบ่ได้หาย
เออ
สูตรน้ำซุปกันมาแล้ว
ถามกันเพิ่งนึกได้
อืม
มันยังบ่ได้หาย
เว้าเจ็บเจือ
ยังบ่ได้หาย
อันสุกินหลายเลยเด้อสุกินหลายเลยเด้อ
เอา
มันนั่งตั้งใจกินอย่างนี้เราเนี่ย
หมดแล้วไม่ใช่นี้เลยไม่ใช่นี้ละ
เอาฟังไปค่ะพี่น้องเบิ่งมันเดียว
โอ้ยถูกกันเนาะ
อันนี้บริหายได้เว้าทุกมื้อ
นี่คือธรรมชาตินะคะ เป็นแบบธรรมชาติไม่ต้องตัดต่อเลยค่ะอันนี้เฮาเว้ากันแบบนี้เฮือนเฮา
ว้าเนาะมันไม่เห็นสั่ง
ความเลียวครับ
เออบ่ต้อง
เรียเรียนไปนะ
อย่างดอกค่ะ
ตอนใหญ่
เสียงลูกหลานให้ห้องปูปี๊บก็มีบางคลิปค่ะ บ่ได้ตัดออกเลยค่ะผมแม่นเด้ตัดบ่เป็น <laughs> เอาตามจริง
อย่างดาบตัวสู้จะน้ำแท้
เนื้อมันไม่ได้ พูดตรงๆโอ้ยผัดกะเพรากันจังนี่ได้แล้วเนาะ
เอาไว้ผัดกะเพราเลยสเนื้อนี่ก็ได้มัด ต้มก็ได้ตุน
เออตุนให้มันนานๆ
มืออื่นมืออื่นเดี๋ยวจะเห็นเอา
ตุนเตาเอาซื้อถ่านมาตุนเลย
มันจะอบแห้ง
ได้ฝากบุญสู้
ตุนแล้วก็บักบุญซูแกงให้หมากินเลย
ยัน
ตุนเสร็จแล้วนะ
เมื่อคืนเขาแต่บทอย่างมายาย
<laughs> ดี
ไข่
เขาแต่มา
ที่สุดใช่ไหมโอน
ไข่
โอ้โอน
เมื่อคืนเขาแต่บทอย่างมาเลยได้ข่าวว่าลาวอันสนาม
อย่ายอมแพ้เด้อโอนแค่วเต็มปากป่านนี้
แก้วมัน
ของบัก
ย่ำเข้าไป
โอ้ย
แต่มันยังบ่ให้
โอ้ยหยัง
อย่าลวกเหิง
เดียไข่สวยจะแต
เดียโตโตก็กินพี่หรือพอดเอาลงเมื่อกี้นี่แดงจะแบะ
ก
เอาเมนี่แหละมีเดียม
โอ
ของอีจอยเรือไม่
นี่แหละของคุณโอนเด้อ
้ย
กินอะไรเรือช็อกโกแลตไปให้มันนะ
ค่ะเด้อนี่ เอาจิ้มจุ่มดูนี่โอนนี่
อืม
เอาสองอันทำบุญ
น้ำจิ้มนี่
มันจะจุฮะ
ช็อกโกแลตด้วย
เออเออเรือแต่ช็อกโกแลตไปให้มันนะ
อืมอืม
ตรงนี้
เออกินเลยที่เหลือนะ
ได้ได้เนื้อเสือเนี่ย
ยายลูกเจ้ากินนมหรือยัง
เฮ้ย
เรียนมาเรียนมา
เนื้อเสือนี่
อืมเสือเสือ
เสือนี่สิได้เลย
โบแม่นเนื้อเสือกับราชสี
เดียเอาลงอีกจังหน่อยมันยังบ่สุกเอาจุ่มลงจบเจือหัวมันตรงเมตะเกียบนั่นเดียมันแดงๆอยู่
โย ดิบเขาก็ยังกินเนาะ
เนาะ
โอ้ไปเห็ดเจี้ยนี่บ่ได้ด้วยนี่
เออว่าดังๆ
โอ้ดังๆพญาเด้อเห็ด
ว่าดังๆโย่ข่าโตอยู่
<laughs> บ่ได้ดิ จางแล้วเนี่ย
เออจางอีหลี
เอาบ่ใส่เกลือ
อืมเอ๊ะดี
สัน สันบ่อยากติ มาแซบน้ำเดียวเด้อ
เดี๋ยวลงมาลงมาจะลืมดิ
เป็นเรือบาทละ
มาได้โจ้เอ้ย
ร้อยหกร้อยบางคนประมาณนี้ ขี้ลายแท้
มันก็ถือลงถือลงเลย
มันมันถือตามตรงนั้นมันก็เลยอันนี้เขากับนี่เลย
กินไปคุยกันค่ะแรงมื้อนี่ มากินมาแซบน้ำเดียวเด้อค่ะเด้อ
ครับ
คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละเนาะโอนเนาะ
ก็แสดงว่าเพจเขากาเบิ่งเลขอันนี้เบิ่งติดตาม
ครับ
พอสิไป
ซ่องให้เลขคือกัน
ฟองฟอง
หาซื้อเทาซื้ออย่างมาลาบ
ฟองเบียร์กับน้ำนมก็คือรส
สวัสดีนะคะ